ครับ ครับผม ก็ดีใจมากๆครับผมที่ที่ได้มาในวันนี้เราได้มาร่วมเปิดช็อปใหม่ของทาง Reebok ที่เขา renovate นะฮะซึ่งผมรู้สึกว่า เอ่อตั้งแต่เราได้มาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว Reebok เนี่ยทำให้เราได้เห็นอุปกรณ์ต่างๆของเขาไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหรือว่าแม้แต่รองเท้าที่เขาตอบโจทย์กับไลฟ์สไตล์ของเรามากๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ training หรือว่าการ running หรือว่าเป็นไลฟ์สไตล์ที่สามารถเอามาใส่ในชีวิตประจำวันในชีวิตปกติได้นะครับเราก็รู้สึกชอบมากๆครับ
เห็นเห็นแบงค์ เห็นแบงค์เองก็บอกว่าลองใส่เกือบทุกรุ่นเลย
ใช่ครับผมเพราะว่าก่อนที่เราจะมาเอ่อโปรโมทสินค้าเราก็ควรที่จะต้องรู้ detail ของแต่ละอย่างก่อน ซึ่งเรารู้สึกว่าเออรองเท้าของทาง Reebok เนี่ยตอบโจทย์การใช้ชีวิตเรามากเพราะเราทั้งชอบวิ่งชอบออกกำลังกาย แล้วก็ไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตอย่างเช่นรุ่นเอ่อ Club C แปดสิบห้า Vintage เนี่ยก็คือสามารถใส่ไปต่างประเทศได้ตลอด แล้วก็ใส่เข้ากับ match กับชุดได้ง่ายมากๆครับ
เห็นแบงค์บอกว่าชอบรุ่นนี้เป็นพิเศษด้วย
ใช่ครับใส่บ่อยมากใส่จนตอนนี้ต้องมาซื้อเพิ่มแล้วครับผม
มันสบายยังไงบ้างคะเวลาเราใส่ไปต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราเลือกหยิบคู่นี้เป็นพิเศษเนาะ
คือข้างในมันนิ่มครับผมและอีกอย่างที่ผมชอบมากคือมันสามารถ match กับชุดเราได้ทุกรูปแบบ ไม่ว่าเราจะใส่เป็นกางเกงผ้ากางเกงยีนหรือแม้แต่กางเกงขาสั้นก็สามารถ match ได้ ผมก็เลยรู้สึกว่าเออมันเป็นอะไรที่มินิมอลมากๆ และสามารถให้เราแต่งตัวได้อย่างสนุกครับ
อ่ะให้แบงค์ฝากหน่อยค่ะ
ครับผมก็อยากจะฝากนะครับกับทาง Reebok ซึ่งตอนนี้นะฮะก็มีรุ่นใหม่เข้ามาที่สาขาเซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับ ใครที่แวะเวียนไปแวะเวียนมาก็มาที่ store ของ Reebok ได้นะครับผม
ค่ะแบงค์คะหนังหน่อยค่ะ
ครับ
Red Life เป็นยังไงบ้างเอ่ยเข้าแล้ว
ก็ตามดูกระแสอยู่เรื่อยๆเลยครับ ก็รู้สึกว่าก็มีทั้งคนชอบแล้วก็คนไม่ชอบอะไรเงี้ย ซึ่งเราก็รู้สึกว่ามันเป็นปกติของหนังอยู่แล้ว แต่ว่าเรารู้สึกว่าเรา เราทำหน้าที่การเป็นนักแสดงได้อย่างเต็มที่ที่สุดแล้ว แล้วเราก็รู้สึกว่าเราไม่มีอะไรเสียดายกับการที่เราแสดงหนังเรื่องนี้ไป
แต่หลายคนก็ชมการแสดงของแบงค์เรื่องนี้มาก
ดีใจครับผมที่หลาย ๆ คนชอบ แล้วก็คือทีมนักแสดงทีมงานทุกคนเราเต็มที่กับหนังเรื่องนี้มาก ฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยรู้สึกว่าเราได้ทำ part เราได้รับผิดชอบ part ที่มันเป็น part หลักของเราไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็ดีใจครับ
มันคุ้มค่าที่เราลงทุนลงแรงแบบเหนื่อยกับเรื่องนี้ลดน้ำหนักไปอะไรเลยไหมคะพอได้เห็นแบบว่าคำชมจากคนดูอะไรเงี้ย
อืม มันก็คุ้มนะครับ เพราะว่าพอผมไปถาม feedback หลาย ๆ คนมาว่าเอ้ยเต๋อในภาพยนตร์กับตัวเราเนี่ยเหมือนกันไหมซึ่งแต่ละคนก็จะบอกว่าแตกต่างกันมาก แม้แต่พิมพ์เองที่ที่ที่แบบว่า อยู่ใกล้ชิดกับเรามากที่สุดในช่วงเวลานั้นอะไรเงี้ยเขาก็ยังรู้สึกว่า ภายในภาพยนตร์กับตัวจริงของเรามันแตกต่างกันมาก ๆ เลย
มีพิมพ์เขาว่าไงบ้างคะกับ character เต๋อเนี่ย
เขาก็บอกว่าแบบ เออไม่ไม่คิดเลยว่า จะสามารถแสดงออกมาได้ต่างจากตัวจริงขนาดนี้อะไรเพราะว่าเขาเห็นทุก process ของเราไม่ว่าจะเป็นตอนที่เราแบบตัดผมตอนที่เราลดน้ำหนักอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าเออเซอร์ไพรส์เหมือนกันกับการที่เราได้มาเห็นเราเอ่อได้มาเห็นเต๋อในจอภาพยนตร์ครับ
อืม อันนี้ ก็ดูเรียบร้อยแล้วคือตอนนี้คือกระแส
ดูครับมาดูวันรอบสื่อครับ
เออ
ใช
คือกระแสหนังไทยมามาแรงหลายเรื่องเนาะแบงค์ครับเรื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่แบบมาแรงเรารู้สึกไงบ้างครับ
่ ครับผม ใช่ คือตอนนี้ผมรู้สึกว่าดีใจมากๆที่กระแสหนังไทยของเรามีหลากหลายรสชาติให้ให้ผู้ชมได้เลือกเสพมากๆ ไม่ว่าจะเป็นหนังผี หรือว่าหนังเกี่ยวกับเอ่อเพื่อนมิตรภาพ หรือว่าหนังเกี่ยวกับชีวิตอะไรเงี้ย ซึ่งผมรู้สึกว่า ก็ Red Life ก็เป็นอีกอีก choice หนึ่งที่ที่จะให้ผู้คนได้เห็นอีกเฉดหนึ่งของภาพยนตร์เหมือนกันครับ ก็รู้สึกดีใจที่หนังเราได้เข้าช่วงนี้ได้เป็น option ให้กับคนดูได้เลือกดูว่า มันมีหนังหลากหลายรูปแบบนะ ให้ให้เราได้เข้ามาดูในโรงภาพยนตร์กันครับ
อ่ะแบงค์ถึงจะบอกว่า
มีคนไม่ชอบ
มือคนไม่ชอบด้วยแสดงว่าเราก็มีเข้าไปอ่านคอมเมนต์ที่แบบคนไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้น
ใช่ อ่านตลอดเลยครับ ผมนั่งไถ Twitter ไถ Facebook ดูแฮชแท็กของ Red Life เพราะว่าเราอยากจะเอา สิ่งที่ เป็นคอมเมนต์ของคนดูมาพัฒนาต่อในในผลงานของเราในอนาคตอะไรอย่างเงี้ยครับ
ส่วนตัวพอเราได้อ่านคอมเมนต์ดราม่าอย่างเงี้ยเรามีนอยบ้างไหมแบบเออ
เออแบบที่เขาไม่ชอบ
เออ
จริง ๆ ไม่มีหน่อยเลยครับ เพราะว่ามันเอาจริงๆถ้าเกิดให้เปรียบเทียบกับหนังมันก็เป็นเหมือนกับกาแฟอะไรเงี้ย ซึ่งคนที่เลือกเลือกที่จะมาดื่มกาแฟหรือว่าเลือกที่เข้ามาชมหนังก็จะมีแบบว่า เขาเรียกว่าอะไร type ของการชอบความชอบที่แตกต่างกันออกไป ซึ่งเราก็ยอมรับตรงนี้ได้อยู่แล้ว เพราะว่ามันไม่ใช่หนังที่จะถูกจริตกับทุกๆคนอยู่แล้ว ตั้งแต่แรกที่เราเลือกรับเรื่องนี้อะไรเงี้ยครับ ซึ่งเราก็เก็บคำคอมเมนต์มามาพัฒนาตัวเราต่อไปเรื่อยๆแล้วก็มาดูว่า เอ้ย ถ้าเกิดว่ามันมีผลงานต่อไปเราเราเราควรที่จะปรับแก้ acting ของเราตรงไหนไหมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่
มีคอมเมนต์ไหน
มีคอมเมนต์
ไหนที่เราอ่านแล้วรู้สึกว่าแบบค่อนข้างที่จะดาว
เออมันแบบ
ไม่มีเลยครับ คือผมรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่เราคิดไว้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่าคอมเมนต์จะออกมาในรูปแบบนี้ใช่
คือเราก็ทำใจไว้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วเนาะเพราะว่าด้วยตัวหนังเอง
ใช่ คือคือต้องยอมรับเลยว่าหนังมันเป็นหนังที่สะท้อนสังคมพาทุกคนเนี่ยเข้าไปดูเกี่ยวกับอีกมุมหนึ่งของกรุงเทพมหานครแล้วกัน ซึ่ง
เรียกว่าเป็นโซนด้านมืดของ
ใช่ ซึ่งความชอบหรือว่าความไม่ชอบเนี่ยมันก็เป็นสิทธิของของคนดูอยู่แล้ว เรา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 ไม่เก็บเรื่องนี้มานอยอยู่แล้วครับ ซึ่งแค่เขาชมการแสดงของนักแสดงหรือว่าการ เอ่อเรื่องราวที่เราต้องการจะสื่อไปแล้วก็เราก็ดีใจมากๆแล้ว
อะไรอย่างที่เราชอบเป็นพิเศษเหรอคะมีไหมคะแบบที่เขาก็มาชมเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย
เอ่อถ้าเกิดชอบเป็นพิเศษก็เขาก็จะบอกว่าเออแบงค์ไม่ไม่เหมือนแบงค์เลยอะไรเงี้ยครับ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่เราตั้งใจไว้อยู่แล้ว เราไม่อยากจะทำให้ character ของเต๋อออกมาที่ที่แบบออกมาแล้วมันเหมือนกับตัวตนเรา ซึ่งเรามั่นใจมากๆว่า character ของเต๋อเนี่ยมันแตกต่างกับแบงค์ธิติอย่างสิ้นเชิงเลยครับ
เหมือนเราก็น้อมรับคำวิจารณ์ทุกวัน
ใช่ใช่
กับกับตัวเลขล่ะแบงค์หลายเรื่องตอนนี้เรา
ครับ
มาเนาะหนังอะไรก็ทะลุหลักโอ้โหหลายร้อยล้าน
อืม ครับ
คาดหวังไหมคะกับเออราย
กันเกือบหมดเลยเราหวังอะไรยัง
คาดหวัง
ได้
ไงครับไหมเรื่องรายได้
คาดหวังกับรายได้ไหมคือเราอาจจะไม่ได้คาดหวังว่ามันจะสูง เพราะว่ามันอย่างที่ผมบอกไปว่าเราเรารู้อยู่แล้วว่าหนังเราจะมาใน potential ไหนของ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 ภาพยนตร์หรือว่าของกระแสหนังในตอนนี้อะไรเงี้ยครับแต่ว่าเท่าที่เราได้เห็นเราเราแค่ต้องการให้คนเนี่ยมีโอกาสเข้าไปดูหนังเราให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ซึ่งอันเนี้ยมันก็เป็นสิ่งที่เรา uncontrol แล้วเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะบอกเอ้ยเธอไปดูเธออะไรอย่างเงี้ยมันก็อยู่ที่ความชอบของเขาว่าเขาอยากจะไปดูหนังของเราจริงๆหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับซึ่ง
แบงค์
ถ้าครับ
แล้วกลัวไหมแบบว่าเพราะว่าหนังที่เข้าลงตอนเนี้ยก็จะเป็นพวกหนังสยองขวัญหนังผีอะไรเงี้ยกระแสดีแล้วพอเป็นหนังของเรา
อืม
ของเรามันนอกกระแส
เข้าไปอะไรเงี้ยเออเรากลัวไหมมันจะแบบกระแสมันจะ
อืม
drop ลงอะไรเงี้ย
ถามว่ากลัวไหมผมว่าผมดีใจมากกว่าเพราะว่าหนังเราก็จะเป็นอีก option หนึ่งให้ผู้คนเนี่ยได้ได้เลือกเลือกดูอะครับหมายถึงว่าเราก็คงจะเบื่อเนาะสมมติว่าเราไปโรงหนังแล้วเอ้ยหนังผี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 เงี้ยการที่มีหนังแนวอื่นมาให้เราได้เลือกชมมันก็เป็นอะไรที่มีสีสันแล้วก็ช่วย support วงการหนังไทยให้มันก้าวขึ้นไปได้อีกครับผมว่าผมว่าตรงนี้มันมันเป็นอะไรที่ดีมากๆนะกับการที่เราจะช่วยกันแบบผลักดันหนังไทยของเรา
งั้นอยากให้แบงค์เชิญชวนเผื่อใครที่ยังไม่ได้ดูอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออไม่ดูไปดู
ครับใครที่ยังไม่ดูเรื่อง Red Life นะครับก็เรียนเชิญครับตอนนี้ยังอยู่ในโรงอยู่ครับเพราะเพิ่งเข้าไปเองครับผมก็ยังไงก็ลองดูครับลองเปิดใจดูกับหนังที่อาจจะ เป็นหนังที่เราอาจจะไม่ค่อยได้เห็นกันในในประเทศไทยแล้วก็ผมเชื่อว่าแต่ละคนจะได้เห็นอีกมุมมองหนึ่งของของตัวชีวิตของความรักของกรุงเทพมหานครจะได้เห็นอีกมุมมองหนึ่งกับหนังเรื่อง Red Life ครับ
ขอบคุณครับขอได้หลายร้อยล้าน
สาธุครับ
ไปดราม่าอีก
ดูตัวอย่างมาแล้ว
แรงกล้องกล้องนี้หน่อยนะครับภาพนิ่งนะครับหนึ่งสองสามครับ
Welcome to Star Society.